สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 40แล้วนะคะ สมาชิกหิวข้าว เราก็จะมาผัดหมี่นะคะ
มีอะไร
หมี่โคราช
ซื้อจากไหน
กระทะดูจากกระทะนะคะ
มีโคราชจะซื้อจากไหน
ก็ ซื้อจาก
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ค่ะ หูน้ำมันร้อนมาก
โอ้
พี่สามานี่เลย มาตักไอ้นี่ออกให้เร็วๆ
เร็วเดี๋ยวมันไหม้เลย
น้ำมันเยอะมาก
ผัดเหมือนผัดตรงไหนกินข้าวซอยอ่ะ
แต่ว่ามีอ่ะ มีแค่3ห่อนะ โอ้ กูว่านะ กระทะไหม้เดี๋ยวได้โป๊ะ
ไม่แล้วไม่แล้ว
เดี๋ยวได้โป๊ะ โป๊ะตรงกระทะไหม้นั่นแหละไหม้
คนแล้ว ได้ยินได้จะบอกข่าวนะ
หมู ด้วน
โอ้พี่เกือบไหม้
เยอะไปป่าวะหมูอะ
ที่มัน เขาบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวเขาด่านั่นแหละ
การเป็นไงคะ ช่วย อะไรไม่อยู่แล้ว
หายหาเลยปุ๊กก็หมด
เฮ้ย จากตอนแรกทุกคนนอนหลับอยู่นะคะ
สารหลานเล่นอะไรวะ
ตอก
เอาดิ อ้าวไอกันหมดแล้ว
เล่แล้วพัดลมโดดจะนะ
เออ
เพิ่งจะได้รับกันนี่มาพูดกวนกันนี่นะ
อุ้ย น้ำตาล พี่สา
ลุกมือเร็วๆค่ะ
อื้อหือ
ใส่นิดเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้รสชาติ
ตอนหยิบมาเหมือนมันน้อยๆนะ
โอ๊ย
เด็กแดง
อุ้ย ทุกคนตอนนี้ทุกคนตื่นเพราะว่าฉุนพริกนะคะ ตายแล้ว
ได้ยัง ได้แล้วเนี่ย
อ้าว
อ้วน
อือหือ
เร็วดิ
เป็นไร จะอ้วกกันเด็ก
อ้าวจะอ้วกเลยเหรอ
เร็วเร็ว
อยู่นั่นเอง ไปพูน ยายรอบคนเลย
วิ่งลูกวิ่งน่า มาใส่นิดเดียว
นี่น้ำเอาน้ำไปหยอดเดิมมาได้ไหม
นี่เหรอทีเดียว
เออหวานใส่เด้อ
น้ำมะนาว
ไม่หวาน
ใส่แล้วก็อะไรคนสีไม่ใส่ดี
หืม
ถ้านาที14ไม่มีใครช่วยก็ปล่อย
ผงชูรสมาสา
ใส่ชูรสอย่าห่อไปเลยเลย พี่สาวจะตีผู้ช่วยดีตาเนาะ
เอาซอสฝาเขียวมาอีก
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
พี่สาเดี๋ยวหน่อยรวดไหม
พอ
ไม่มีค่ะ
เขายิ่งไม่อยากมีอยู่
อะไรอีก
ฝาเขียว
ชาเขียวจ้ะผู้ช่วย
นี่ชาเขียวอ่ะ
มึนชิบหายเลยผู้ช่วย
โอ้โห
อย่านะ
โจ๊ะทีเดียว
โอ้ อันนี้
เมื่อไหร่จะใส่หมี่
เอาค่ะเอาน้ำมาใส่ค่ะ น้ำค่ะ อันนี้นะคะไม่ต่างอะไรจากผัดกะเพรา
ใส่กะเพราไม่ได้กินเลย
อย่างนี้ถ้าใส่กะเพราก็จะได้กินเลยนะคะแต่ว่าเราจะไม่ใส่กะเพราเราจะใส่หมี่ค่ะแกะดี
แล้วเมื่อไหร่จะได้ใส่อ่ะ
อ่ะ
โอ้
ลูกมือ
เขาใส่เถอะ
ฉันจะ
จะถ่ายรูปไปส่งให้ผู้ชายดูทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำ
วันๆไม่ทำอะไรแพนกล้องไปดูหน้าด้วยค่ะประจาน
จานเลย
วันๆไม่ทำหรอกกับข้าวอะทำอะไรไม่เป็นแต่ว่าเวลาคนอื่นทำนะคะชอบแบบถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ผู้ชายดูว่าอุ๊ยฉันทำกับข้าวนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ
มันก็อีกเรื่องของฉันนะคะ
ดูราคาต่อดีกว่า
ขอโทษค่ะ
ถ่ายต่อดีกว่า
แล้วหมี่มันไม่ต้องแช่น้ำเหรอ
และแกะห่อเดียว ก็แช่ในนี้ไง
ทำกี่ห่อทำกี่ห่อเนี่ย
แกะมา2ห่อก็ได้2ห่อ3ห่อแกะหมดนั่นแหละมันไม่ได้นี่แล้ว
เนี่ย
เยอะนะเนี่ย
ชัวร์นะ
เยอะนะเนี่ย
เอาน้ำมาอีก ที่จริงน้ำมันก็มีนะพอ ใส่ไปก่อน ใส่มา
ขึ้นเลย
ถ่ายรูปก่อนนะ
เอาละ
จะอร่อยไหมเราไม่รู้นะคะแต่ว่าเราต้องได้คลิป
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ใช่ เจ้าของงานนั่งเศร้านะคะแพนกล้องไป
นั่งเครียดโอ้ยทำอะไรกันวะ
มา เล่นอะไรกับงานพ่อกูแพนกล้องไปหันหน้าไปหันหน้าไป เจ้าของงานนั่งเครียดนะคะว่าพวก
บังไฟ
อีพวกนี้มันมาเล่นอะไรนะคะ
โอ้ ถูกวะเนาะ
ทำไมมันเยอะจังวะ
เนี่ย
เอาน้ำมาอีก
เนี่ย เนี่ยน้ำมัน
น้ำแข็งก็ใส่ไปแล้วมันไม่มีน้ำแข็ง
อย่าเยอะพอ อย่าใส่เยอะ
โอ้ยใส่อีกไปเถอะ
เอาใส่อีกก็ได้อะ
แข็ง
พอ รอเดือด
ตัดคลิปก่อนใช่ไหม
ถ่ายอิ่มอิ่มแล้ว
ผู้ชายบอกว่าอะไร มาใกล้ๆ
แต่ต้องให้ซูมได้ป่ะเครื่องนี้มันซูมแล้วภาพมันไม่สวย
นี่ไง
เหมือน
ดูสิผู้ชายบอกว่าฉันต้องการสิ่งที่คุณทำ
ไหนผู้ชายบอกว่าอะไร
ฉันต้องการสิ่งที่คุณทำ
ใครทำ
หนูทำ
ทำตอนไหนใครทำ
ใครท
ทำตอนไหน
ก็ให้ทำไปเถอะโอ้โห
อ่อยผู้ชายที่หนูทำ
จริงๆเลยเนาะ
เนี่ยแหละชอบถ่ายรูป
เบื้องหลังค่ะใครทำ
ถ่ายถ่ายชอบถ่ายรูปอาหารที่คนอื่นทำนะแล้วก็แอบแบลว่า
มันดูภูมิใจไปอีกแบบไง
ตัวเองทำ
แล้วถ้าเขาให้ทำขึ้นมาจริงๆ
แบบ แล้วพอเดี๋ยวพอผู้ชายชอบผู้ชายขอแต่งงานผู้ชายก็เข้าใจผิดคิดว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้ดีจังเลยค่ะ
ทำกับข้าวเก่ง
ทำกับข้าวเก่งต้องเอาเป็นแม่ศรีเรือนต้องเอาทำเมียอะไรเงี้ยแต่งงานไปได้1 เดือนผู้ชายถีบหัวส่ง
เดี๋ยวเอาเรื่องจริงมาพูดสิ
ตัด อะไรก็แค่ผัดหมี่เองโอ้ยตื่นกันหมดเลย โอ้โห โอ้ยแค่ผัดหมี่ด้วยพริกแห้งเองตื่นเฉยเลย แล้วบอกว่าถามว่าทำอะไรกินได้ไหมบอกว่ากินกินได้ทำได้ทำได้ <laughs> พอทำแล้วตื่นหมดเด็กเล็กเด็กน้อยตื่นหมดเลย อันนี้คือผู้ชิมนะคะ
คือแล้วยัง
อร่อยไหม
ไม่แห้ง อร่อย
อร่อยมาก <laughs> ใช้มือเลยจ้า เค็ม
เปล่าอร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหม
มีสายตาพิฆาต
โอเค อร่อยไหม